ส่วนใหญ่เลยนะคะหนึ่งก็คือมีฟันผุหลายซี่ และสองก็คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเด็กเล็กเด็ก ต้องเอ่อต้องบอกว่าถ้าต่ำกว่าสามขวบแล้วมีฟันผุที่ลึกเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ยอมนอนบนเก้าอี้ทำฟันปกติแน่นอนอันนี้จะต้อง
อ่าฮะ
มีตัวช่วยแล้วจะเป็นดมยาสลบอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือเอ่ออาจจะพอร่วมมือได้สี่ขวบห้าขวบอาจจะพอเริ่มเริ่มร่วมมือได้ถ้าเป็นอุดฟันเล็กๆ
ฮะ
แต่ถ้ามันผุไปจนถึงโพรงประสาทฟันถึงเนื้อเยื่อข้างในแล้วมันต้องมีการรักษาที่ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยอันนี้ก็คงอาจจะต้องมีทางเลือกแล้วว่าถ้าถ้าร่วมมือไม่ได้นะคะก็อาจจะต้องมาดมยาสลบก็คือหลักๆเนี่ยจะ
อือฮึ
มีสอง สองประเด็นคือหนึ่งดูว่าความรุนแรงในช่องปากเนี่ยมันมากหรือน้อยกับสองก็คือเด็กร่วมมือได้มากน้อยแค่ไหน นะคะ
อ่าฮะ
ถ้าโดยทั่วไปเด็กต่ำกว่าสามขวบโอกาสร่วมมือจะทำฟันที่ยุ่งยากซับซ้อนเนี่ยก็จะน้อย
ทีนี้ก็จะมีกรณีที่ว่าเป็นเด็กพิเศษด้วยใช่ไหมคะเด็กพิเศษ
ค่ะ ก็อันถ้าพูดว่าเด็กเล็กเด็กต่ำกว่าสามขวบเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเด็กทั่วๆไปนะคะแต่ว่ามันจะมีบางครั้งบางกรณีเป็นเด็ก ผู้ป่วยที่มีความต้องการพิเศษนะคะบางครั้งเขาตัวเลขอายุของเขาเนี่ยอาจจะเยอะแล้วแต่ว่าความร่วมมือหรือความเข้าใจทางภาษาของเขาเนี่ยอาจจะยังถือว่าเป็นเด็กอยู่ก็คือหมายถึงว่าไม่สามารถที่จะร่วมมือทำตามปกติได้
อ๋อคำว่าเด็กพิเศษไม่ได้หมายความว่าเป็นเด็กที่อ่ะขอโทษนะคะพิการอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แต่เป็นเป็นกรณีพิเศษ
ใช่
อ๋อใน
คือ เด็กผู้ป่วยที่มีความต้องการพิเศษเนี่ยรวมรวมผู้พิการด้วยแต่จะมีอีกส่วนหนึ่งด้วยนะผู้พิการเนี่ยบางครั้งถ้าเขาอาอาจจะเดินไม่ได้
โอเคโอเค
ต้องนั่งรถวีลแชร์แต่เขาเข้าใจภาษาเขาร่วมมือกับหมอฟันได้อันนี้ทำปกติได้ใช่
ก็ถือว่าเป็นปกติใช่ไหมอ๋อ
ค่ะแต่ถ้าอย่างบางกรณีอย่างเช่น ออทิสติกหรือว่าเด็กที่มีพัฒนาการทางสติปัญญาน้อยอย่างเงี้ยค่ะ
การสื่อสารในการอ้าปากการสื่อสารในการแบบ
ใช่ เอียงซ้ายเอียงขวา
อาอะไรอย่างนี้มันยากหรือว่าบางคนกลัวจน
อดทนนิดนึงนะคะอะไรเงี้ย
panic มาก
ใช่ถ้าเขามีฟันผุแต่ถ้าเขาไม่มีฟันผุ ก็ไม่จำเป็นใช่ไหมเราก็ทำง่ายๆเด็กไม่ร่วมมือจริงสื่อสารไม่ได้จริงแต่คุณพ่อคุณแม่ดูแลมาอย่างดีไม่มีฟันผุก็ไม่ต้องไปถึงขั้นดมยาสลบ
ๆอ๋อ อือฮึ